ที่สนามกีฬาโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายโกวิทโลเกตเสถียรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสว่างวัฒนาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สานสัมพันธ์ศรีเทพประชาสรรค์โดยมีนางสาวอุบลวรรณบุญมากผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพและเป็นอนาคตที่ดีของชาติเพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีระเบียบวินัยมีความคิดสร้างสรรค์และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคณะครูและเพื่อนนักเรียนต่างคณะสีให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เล่นกีฬาที่ตนมีความถนัดและสนใจมีนิสัยรักการออกกำลังกายห่างไกลสารเสพติดทุกชนิดเพื่อนำความรู้ที่ได้จากการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษามาใช้ในการแข่งขันนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและพัฒนาไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตโดยการแข่งขันกีฬาแบ่งเป็นสี่สีได้แก่สีแดงสีฟ้าสีชมพูและสีเขียวซึ่งถึงแม้จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแต่นักกีฬายังแสดงสปิริตเดินขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามกีฬาและร่วมการแข่งขันอย่างมุ่งมั่น